เนาะเวลาหน้าแล้งก็จะขุดดินครับ ฤดูทำงานก็มาไถแล้วก็ ตีดินครับผม ก็ตามด้วยฤดูเกี่ยวข้าวฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาเล่นนะครับผมรถตีดินนะครับหรือว่ารถแทร็กเตอร์นี่เองครับของค่ายพอเจริญพัฒนานะครับผมนะฮะ by เสียตุ้ยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็เราจะมาตีดินนะฮะท่ามกลางที่ฝนกำลังตกเลยทุกคนนะครับ ชอบครับชอบฝนตกนะฮะเพราะว่าขี้โคลนมันก็ดินดีนะทุกคนนะ <laughs> ดินมันร่วนดีทุกคนนะครับผมนะฮะนี่เราก็ได้จัดนะครับผมนะฮะด้านหลังเป็นใบตีดินนะครับผมนะฮะ เป็นใบของ mod นะครับผม standard นะครับผม นะนี่เลยครับมากับแทรกเตอร์นะฮะ ด้านข้างนี้จะเป็นนะครับถังน้ำมันดีเซลครับผม นี่เติม บี เจ็ด ได้ครับผมนะฮะ ล้อแทร็กก็จะเป็นแบบทรงสามเหลี่ยมนะฮะทุกคนในตัวโครงนี้อันอันเดียวกับรถรถเกี่ยวเลยนะครับผมนะ เพราะว่าขึ้น อ่าจิกตัวเดียวกันครับผมนะฮะ ช่วงล่างนะครับผมเป็นของคล้ายรถเกี่ยวเลยนะครับของพอเจริญนะก็มีรถเกี่ยวเหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่ด้านหน้าก็เป็นหน้ากากโค้งๆแบบนี้ทุกคนนะฮะ มีไฟนะฮะจอรูด้วยผมนี่ครับผม พอเจริญพัฒนาครับด้านหน้าครับแล้วก็มีแตรลมฮะ นี่ครับผม อ่าดูภายในครับผมอืม ภายในก็เรียบๆฮะมีลำโพงเล็กน้อยครับผมมากระบอกนะครับเลย ชุด control ฮะ ประมาณนี้ภายในไม่มีอะไรมากครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลงตีดินกันเลยนะครับผมนะท่ามกลางฝนตกเลยครับผมนะอ่ะโอเคไปดูกันเลยครับผม จะลงแปลงข้างๆนี้เลยฮะ เพิ่งจะเกี่ยวเสร็จนะฮะแล้วก็จะทำการตีเลยครับผม เป็นการตีนะครับ ต่อสั่งเลยครับทำเป็นปุ๋ยเลยทุกคนนะครับผมนะ อ่าเปิดใบแล้วครับผมนี่ ฟังเสียงฟังเสียงซะก่อน ต้องตีแปลงที่มีน้ำฮะ จะได้แบบว่าโคลนเละๆเลยทุกคน ไปเลยครับผมนี่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังไงวะเนี่ยขับขึ้นมา เล็งดีๆหน่อยลูกพี่เออ นี่ อืม มองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดขนาดนั้นเลยวะ <laughs> ถอยใหม่ลูกพี่ <laughs> เออ นี่ครับดูล้อแท็กเปื้อนนะฮะเปื้อนโคลนแล้วคนนะเออ ทำให้ดูสมจริงขึ้นฮะ โอ้โหทุกคนดู เปื้อนยันเบาะทุกคน <laughs> เอออะไรวะเนี่ยไปเปื้อนยันเบาะเลยฮะ โอ้โหโคลนเข้าไปข้างในตู้แอร์แล้วทุกคนนะ เออ เลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วทุกคนนะ อืม นี่ครับโคลนกระจายกระจายเลยฮะทุกคน สับละเอียดสับละเอียดฮะ ฝนตกปรอยๆครับเหมาะมากเลยฮะ ก็นั่งข้างในตู้แอร์ครับชิวๆครับผม ไม่รู้รู้ร้อนรู้หนาวรู้เปียกฮะ <laughs> เดี๋ยวระวังนะฝนตกฟ้าผ่าเอาด้วย <laughs> ก็อย่าพกมือถือไปด้วยแล้วกันนะเวลาฝนตกนะ อยู่กลางไร่กลางนาเนี่ย โอ้โหท่อแตกพอดีทุกคนฮะเหยียบท่อแล้วนะ ลองปิดไฟฮะมันจ้าเหลือเกินนะคนครับ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวลองให้ คอมมันขับนะฮะผม เราจะได้ยืนดูครับนี่พ่อหนุ่มคนนี้ดู เท่ฮะ จับคันโยกซะด้วยครับ กลับลำแล้วครับนี่ ก็ให้ เอ ไอ ขับก็มันจะถอยแบบนี้ฮะมันไม่วนให้นะครับผม ต้องตั้งครับต้องตั้งให้มันวนนะถ้ามันจะวนนะ นี่เราก็ ชมไปพลางๆครับโอ้โห ดินกระจายทุกคนดู คันนี้ก็นานๆได้ออกมาเล่นทีครับผมนะ นี่ก็ ฤดูฝนตกนะฮะก็ใกล้เวลานะ เริ่มเตรียมดินไถดินปั่นดินแล้วนะฮะเตรียมปลูกข้าวกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเรนดอมฮะเพื่อฝนมันจะหยุดตกครับผม เอ้ ถอยถอย อืม <laughs> มันลงตรงนี้เลยฮะ โอ้ กระจายทะลุนะครับผม <laughs> ปั่นโคตรแรงฮะ นี่ดูน้ำดูสมจริงอยู่ทุกคนนะ ตอนนี้ผมรออย่างเดียวรอ Farming ยี่สิบห้าครับผมน้ำมันจะเป็นคลื่นนะเวลารถเดินผ่านนะครับผม แต่ว่ายี่สิบสองยังไม่เป็นนะทุกคนนะยังเป็นแบบคลื่นปกติฮะคลื่นนิ่งๆฮะ แต่ว่าก็มองว่าเป็นน้ำนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกลับฝั่งนี้วะ ไปไหนเนี่ยวนนะโอ้โหลูกพี่ วนขึ้นครับ แล้วก็ติดฮะเฮ้ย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  บ้าบอฮะ วนขึ้นแล้วไปติดเนี่ยผม เฮ้ยจะวนไปทำไมวะเนี่ย ไปฮะเราขับเปิดตรงนี้ก่อน หนึ่งรอบ สับแหลกสับแหลกฮะ รถแทรกเตอร์ตีดินนี่ผมทำไว้สามรุ่นนะครับมีรุ่นปานเจริญนะครับผมรุ่นรุ่นสมบูรณ์ฮะ แล้วก็พอเจริญพัฒนาครับผมสามรุ่นนะฮะ เดี๋ยวทยอยมาเล่นให้ดูครับผมนะฮะถึงฤดูกาลแล้วนะฮะ เริ่มออกรับงานแล้วครับผม หลังจากคลิป ก่อนนี้ก็เป็นขุดดินฮะเนาะเวลาหน้าแล้งก็จะขุดดินครับ ฤดูทำงานก็มาไถแล้วก็ ตีดินครับผม ก็ตามด้วยฤดูเกี่ยวข้าวฮะ <laughs> วนไปครับผมวนไปงี้ฮะเป็นรูปครับ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่ฮะยังไม่กดติดตามนะครับฝากติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ อย่าลืมไปกดติดตามเพจด้วยนะครับผมว่าข่าวสารต่างๆครับส่วนใหญ่ผมจะลงไว้ในเพจนะครับโปรโมชั่นของมอดนะครับผมนะ ใครที่ช้านะครับผมอาจจะไม่ทันก็ได้ครับ ช่วงลดราคาช่วงโปรโมชั่นนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ มอดในเกม Farming Simulator ฮะมีทั้งเวอร์ชันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยผม ยี่สิบสามนะฮะ แล้วก็ยี่สิบห้าครับผมกำลังเตรียมการครับ <laughs> รอเกมออกครับผม รอลุ้นรอดูนะครับความสมจริงนะฮะ Farming ยี่สิบห้าครับผม ตั้งตารอคอยเลยฮะรู้สึกว่า เหมือนมีพายุด้วยทุกคนนะเวลาที่ฝนตกนะฮะมีเหมือนลมกระโชกนะทุกคนนะเออ ดูคลิปเอาตัวอย่างของฝรั่งนะฮะโอ้โห สุดจัดฮะ มีต้นไม้ที่ว่า โดนลมพัดแล้วมัน หักครับผมนะฮะพวกกิ่งพวกอะไรหักนะทุกคนนะ เออ น่าสนใจครับ ก็ ขนาดแค่เกมฟาร์มนี่ก็หลากหลายนะทุกคนนะฮะมันทำได้ตั้งแต่ โหการเกษตรทุกอย่างขุดดินนะฮะเออ ไถนาเกี่ยวข้าวขุดดิน นะฮะตัดต้นไม้ครับผมโอ้โหครอบคลุมครับผม แล้วก็ถ้ามีพายุอีกโอ้โหทำให้ เพิ่มอรรถรสนะครับผมในการเล่นเกมนะฮะแบบถ้าใครเล่นแบบชีวิตจริงฮะอะไรเงี้ย ต้นไม้ล้มขวางทางครับเราต้องมาตัดรากออกฮะเอ้ย สุดจัดนะครับผม ฟาร์มยี่สิบห้าครับพฤศจิกายนนี้ฮะรอชมกันเลยครับ แหมไม่มีติดนะครับผมนะฮะ สบายๆครับเพราะว่าเป็นล้อตีนตะขาบนะฮะ ชิวๆเลยครับผม ปั่นได้ชิวๆฮะ ตอนนี้ยังไม่มีตัวปั่นดินแบบของไทยประดิษฐ์นะครับผมนะฮะ เพราะว่าทำค่อนข้างยากครับ ลองแกะหมดดูแล้วฮะโอ้โห มึนตึบนะฮะเพราะมันเป็น เขียนเหมือนเขียนในโค้ดเอาทุกคนนะตัวรถอ่าตัวหมดนี่ไม่มีการขยับนะ ใช้โค้ดนะครับผมในการเขียนนะครับผมโอ้โหผมลองแกะดูแล้ว งงครับผม <laughs> ก็เล่นของ standard ไปแล้วกันนะฮะทุกคน ใครที่สนใจ mod อยากได้ mod ไปเล่นนะครับผมนะฮะก็ติดต่อที่เพจได้เลยครับผม สอบถามราคากันได้เลยนะฮะ ก็ใครที่เป็นลูกค้าประจำนะฮะซื้อ หลายหลายคันนะครับผมก็จะมีลดพิเศษให้ฮะ ส่วนลูกค้าใหม่ก็รอโปรโมชั่นนะครับผมจะมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนเนี่ย ก็ติดตามกันไว้เลยฮะ บางทีผมลดแบบเกินครึ่งครับผม แต่ก็มีเวลาจำกัดนะฮะ นี่ก็ห้ามพลาดแล้วกันครับต้องทันนะ <laughs> ใกล้เสร็จยังโอ้โหใช้เวลาเยอะกันนะฮะ ฝนยังไม่หยุดตกนะฮะ ตกยาวๆครับผม รู้สึกว่าถ้าจอดรถแช่นี่มันจะจมหรือเปล่าฮะ ให้ลองแช่สักหน่อย <laughs> เล่นกับระบบซะแล้วเนี่ย เสียงยังไม่เร้าใจเท่าไหร่ฮะ เป็นเสียงของเครื่องยนต์เดิมๆฮะติดรถ ไม่ค่อยได้ทำการ modify เท่าไหร่ครับ อืม เลยเลยฮะ อุ้ย ถอยตีนะครับ นี่เดี๋ยวมันไม่เกลี้ยงฮะ แม่ดูกระจกเป็นฝ้าทุกคนนะ ฝนตกนะ <laughs> สมจริงครับ สมจริง อือหือ เลดสะท้อนแสงครับ <laughs> ก็ปฏิบัติการปั่นไปเรื่อยทุกคนนะครับ เสร็จนาไปอย่างนี้ก็ เอาไว้ ดำนาครับผมนะ ก็รอรถนะครับจาก Farming ยี่สิบห้าครับผมมาดำฮะ <laughs> เตรียมดินไว้ก่อนนะ Farming ยี่สิบสองเตรียมดินไว้ก่อนแล้วนะ ใกล้เสร็จแล้วครับผมโอ้โห ใช้เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงกันนะครับ ใกล้เคียงรถจริงเลยฮะ แต่ว่าเล่นแบบชีวิตจริงเลยครับผม <laughs> สับเละสับเละ เคียบเหลือหน่อยหนึ่งครับผม คลิปนี้เราจัดยาวๆเลยนะฮะเต็มอิ่มครับผม อืมถอยเก็บสักหน่อยลูกพี่โอ้โห โอ้โหฝนตกเจ้าทุกคนนะ แน่นอนจริงครับผม มันสองเที่ยวสองเที่ยว สามรอบสามรอบ <laughs> เลยล้อครับผมต้องแบบให้อยู่ระดับล้อพอดี มันจะปั่นไม่หมดเนี่ย รถตีดินส่วนมากจะอยู่แถวภาคกลางครับผมเพราะว่าเป็นนาลมนะครับผมนะ ก็ใช้รถตีนตะขาบนะในการตีดินเนี่ยส่วนแถวภาคตะวันออกหรือภาคอีสานเนี่ย ก็จะใช้แทรกเตอร์ธรรมดาครับผม ล้อยางนะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ปั่นครับ จะปั่นตอนที่มันแรงๆนะทุกคน เขาปั่นแล้วเขาจะหว่านเลยฮะผมเคยไปนั่งดูฮะ เอาแทรกเตอร์ล้อยางครับผม ปั่นแล้วเขาจะใช้เครื่องพ่นเมล็ดนะผมเมล็ดข้าวนะ พ่นแล้วก็ปั่นกบเลยทุกคนนะโอ้ นะฮะ นี่ถ้ามันจะงอกมาก่อนแล้วแต่บุญครับ <laughs> ไปซ่อมเอาแล้วกันนะ <laughs> ตรงไหนที่มันแหว่งตรงไหนแล้วก็ส่วนมากก็ไปซ่อมเอาฮะ ทำนาแบบ ชิวๆครับผม <laughs> แต่ว่า ยังไงก็นาดำครับผลผลิตดีกว่าอยู่แล้วฮะ แต่ว่าจะ เหมือนลงทุนเยอะหน่อยฮะเพราะว่าต้อง จ้างคนดำครับผม ตอนนี้ผมเห็นว่ามีเหมือนเครื่องแบบเล็กๆนะฮะ เป็นเครื่องแบบคนลากอะทุกคนเออเห็นคลิปแวบๆนะฮะ สบายแล้วครับผมนะคนเดียวสามารถดำนาได้เป็น วันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ สองสามไร่นะฮะคนเดียวเลยนะทุกคนนะ เป็นเครื่องนะฮะ ยาวหน้ากว้างประมาณ หนึ่งเมตรนะทุกคนนะแต่ว่ามันใช้คนเดียวนะฮะในการแบบลากไปฮะ มันก็เร็วกว่ามันก็เดินไปเรื่อยฮะ เออต้อง ต้องวิวัฒนาการครับผมนะทำแบบเดิมก็จะได้แบบเดิมฮะ <laughs> ไอ้อ่ะวนไปวนไป เป็นเรื่องไหนไม่รู้ รถดำนาซะแล้ว <laughs> แต่ว่าก็คือขั้นตอนการเตรียมกล้านะฮะ ก็จะปลูกเป็นเหมือน เรือนเพาะชำนะทุกคนนะจะปลูกเป็นเหมือนเป็นหย่อมๆนะฮะแล้วก็ เวลาเข้าเครื่องก็เครื่องก็จะ จับกดลงนะครับดำเข้าไปฮะ ไอ้สักสองรอบสองรอบทุกคน นี่ ไปไปไป แม่ฝนตกยาวๆเลยทุกคนนะไม่หยุดเลย ผมตั้งแบบเป็นเรนดอมเลยนะ หนึ่งรอบหนึ่งรอบทุกคน สู้สู้ครับนี่ วันนี้ก็ตีครับแปลงเดียวฮะไปพักก่อนครับ หิวข้าวครับ <laughs> พรุ่งนี้ก็ลงใหม่ครับ <laughs> ทำนาชิวๆครับผม โอเคครับผมนะฮะก็เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจนะครับผมนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ใครที่สนใจหมดก็ติดต่อเพจใต้ล่างคลิปไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผม